เดี๋ยวมันอ่อน
ไหนเด้งซ้ายดิ โยกซ้าย โยกขวาอะโยกขวา เอ้ยอะโยกซ้าย โยกซ้ายอะเด้งหน้า เด้งหลัง <laughs> ไปยัง เออ เออ จับที่เบาะก็ได้มือขวาค่ะ เออ อ่ะพร้อมจะขี่หรือยัง อ่ะ ไปยัง อ่ะนะ เป็นนี่เก่งตัวไว้บ้างสิคะ ไปปั่นไป แม่ปล่อยนะ ปั่นไป ไปเลยเราจะล้มแล้ว เฮ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะตบมือตัวเองหน่อย เออดูน้อง น้องมาเชียร์พี่เฟรนด้วยดู น้องมาเชียร์พี่เฟรนค่ะ เอาใหม่ไหมคะ เอียงตัวด้วยนะ บอกให้เอียงไหวไหม โอเค อ่ะ ปึ๊บนะ ไปนะคะ ปั่นไป
โย่
ไปปั่นปั่นแม่จ๋าไปนะคะ ไป ปั่นอีกปั่นอีก ปั่นแรงๆสิมันโดนหินไง
มันเก่งแล้วขามันถึงไม่เป็นไร
ใช่ ปั่นสิคะ ปั่นเลยปั่นเลย เออปล่อยนะไปไปไป เกือบชนโต๊ะเลย
เดี๋ยวมันอ่อน
ไหนเด้งซ้ายดิ โยกซ้าย โยกขวาอะโยกขวา เอ้ยอะโยกซ้าย โยกซ้ายอะเด้งหน้า เด้งหลัง <laughs> ไปยัง โอเค ขึ้นรถเลยค่ะ ไปหนึ่งสอง
ไวซ่าไวด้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 า ไว ไวด้า ไว
เก่งมาก
ขี่มาตรงนี้เหรอ
เก่ง ได้ค่ะ ถ้าหนูคิดว่าพออยากเลี้ยวแล้ว หนูก็เลี้ยวเลย
หนูจะเอามาตรงนี้
ได้ เลี้ยวตรงไหนก็ได้ โอเค <laughs> แงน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 
หนูก็ไป ที่ตู้ วันชูที่ก็แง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  แง
ออกมั้งค่ะ
มันมีหอยทำด้วย
<laughs> ไป เอานั้นขึ้นมาสิ เอาที่ปั่นขึ้นมา เออ เอาขาขวาที่ไป ตรงไปเลย